w h a t is i t What is it? มันคืออะไร What is it? มันคืออะไร What วอด t ีดีด is ดอีดีดไทเกอร์ไทเก What is it? w h a จิ s าฟ วอดอีด uh ีด oh. อ uh ู oh. okay. uh ้ห oh. uh ู้อู้หู้ครับครับวอดอีดีดวอดอีดีดวอดอีดีดไลออนวอดอีดีดสีตาสีตาอีสเคอร์เลอร์สีตาอีสเคอร์เลอร์ วอดีดีดมังกีวอดีดีดโธดวอดีดีดโปฮึโปคืออะไรแพะรอดไหนแพะรอดอยู่นะอันอนปีกีกออลออลเมาส์ วอด y อีดอะไรรับ b ีด r ั b แอนรั b บีถืออะไรอยู่วอดี้วอดี t อี t อ่ะเดี๋ยวไปหน่อยเะกะลูกอ่ะไปอีกเหรอพอแล้วพอแล้ววอดี้ีดดาร์กดาวอดี้วดีี ฟีดบอดีดีดแอนด์บอดีดีดแอนด์เฟนบอดีดีดสิลาบอดีดีดฮอตฮอตบอดีดีดออส์ไอซ์ครีมบอดีดีดเมาส์เมาส์แอนด์อัมเบล่าอัมเบล่าคือร่มหนุกบอดีดีดดอฟิน ไม่ใช่ดอฟใช่ดอฟฟินเหรอมันเป็นวาลวาลวอดวอดดิฟอกฟอมันเอเคอ่ะฟอกกฟอกวดชินไหนชินไหนชินืออนไรลูกชินชินชินเืออะไรอ่ะทบ r ร์ดบร์ดโนแพรดบร์ดแอ what is it